เหรอ ฮะ อย่าเรียกสงกรานต์เลย เฮ้ย อะไรอ่ะครับผมสวัสดีครับเปียกกันไหมครับ เออผมก็ยืนอยู่ดูอยู่ข้างนอกว่าเออทำไงดีตอนแรกจะเอาเข้าไปข้างในแต่ว่าที่ไม่พอ เหรอโอเคครับ แล้วก็ที่ออกมาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ที่ออกมาช้าเพราะว่ารอพี่ๆเขาสัมภาษณ์เสร็จกันก่อนเดี๋ยวสวนเข้าไปก็ขอบคุณที่รอกันนะครับผมเอ่อ ก็ทนเปียกกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวรีบปุ๊บแล้วช็อตแล้วก็รีบ ไป ไม่ต้องรีบเหรอ เปียกได้เนาะ งั้นเดี๋ยวผมสาดน้ำจากตรงนี้มาทุกคนนะ เตรียมตัวสงกรานต์ปีหน้า ครับผมนี่ทุกคนได้ยินผมไหมเนี่ย เป็นโก้ด้วย โอเคอ๋อ โทษครับ อ๋อขอถ่ายครับได้ครับ โอเค ปกติเขาถ่ายตอนลงพลเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เสร็จแล้วไม่ได้เจอครับ อยากอยากอยากนี่วันนี้ผมเป็นอุซปมีใครดูวันพีซไหมครับ ดูเนาะ รู้ไหมว่าผมเป็นตัวอะไร ผมเป็นตัวที่ยิงยิงแบบ เป็นตัว อะไร โอ้จะเป็นแบ็คพิงแล้วสวัสดีครับขอบคุณคนตรงนู้นด้วยนะครับผม ทีมผมเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เออเป็นไง enjoy เลยมงคลอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่า เฮ้ย เอาเปลี่ยนเพลงครับผมก็เออวันนี้เป็นงานเลโก้วันพีซเนาะก็ดีใจมากที่เขาพาผมมาแล้วก็เออได้ไปรวมพลในสายน้ำที่เพิ่งแบบตรงนู้นไม่ได้ยินเหรอ สวัสดีครับ เอาไหมเอาไหม ฮะ สวัสดีครับ มีใครเจอผมครั้งแรกไหมเนี่ยวันนี้ มีไหม เออไม่เชื่อ สวัสดีครับผู้คนทางนู้นก็รวมพลของผมไหม ของผมเหรอ ของผมไหมเนี่ย เอาเหรอแล้วผมเคยมาที่นี่แล้วผมไปรวมพลกับคนอื่นนะ สวัสดีครับ ทุกคนก็แบบสวัสดี อะไรไม่ได้ครับผมก็ไม่มีครั้งแรกเลยนะที่ผมได้มาดูกันแบบนี้ทุกคนไม่อยากดูนะกันเหรอ อยากดูผมเหรอโอเคโอเคโอเคได้มีคำถามอะไรไหมผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรดีอ่ะผมรู้เลย มีคำถามไหม เพลงใหม่เหรอ
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำ
โอ้ยขอบคุณที่รับชมกัน
พบกับรอบต่อไปในเวลา ยี่สิบหกนาฬิกา ขอบคุณค่ะ
คุณ ค่ะ
It's our great pleasure to present our dance
It's our great pleasure to present
for P M. Thank you.
Thank you.
感谢大家观看，我们以东方视频表演，下次晚上
ครับผม ก็ Never enough
九点，谢谢。
จะพูดอะไรดีวะ อะไรนะเพลงใหม่ไม่รู้ใช่ไหมเพลงใหม่เดี๋ยวทุกคนรอฟังกันนะเพราะว่า เอ้ยสงสัยเราไม่อยากให้ spoil ฮัลโหล ครับผมเพลงใหม่นะครับผมจะปล่อยก่อนคอนเสิร์ตนะครับปล่อยก่อนคอนเสิร์ต ทุเรียนนะครับทุเรียนห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทต่อลูกนะครับสามารถซื้อกันได้นะครับตอนนี้มีโปรสองแถมหนึ่งนะครับสองแถมหนึ่งนะครับร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ขายทุเรียนนะขายทุเรียน แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นให้ทายเป็นเพลงอะไร เป็นเพลงมีเดียม นั่นเนี่ย spoil แต่ spoil ได้แหละไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ไอ้นี่ละ มีเต้นไหมไม่มีเต้น เอาก็เพลงมีเดียมไม่มีเต้นไง เป็นเพลงอะไรนะ แต่ว่าอันนี้มีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้ทำคนเดียว อะไรไว้อะไร คนแต่งเพลงก็มีเยอะแยะผมก็ทำงานคนแต่งเพลงก็ได้ เออใช่ไหมล่ะ เออ Riser Music ฮะ อะไรครับ มี challenge ไหมเหรอ เราจะทำให้ชีวิตยากทำไม เราไม่จำเป็นต้องมี challenge ในชีวิตก็ได้ เราร้องเพลงเอาฟังเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สวัสดีผู้คนทางนู้นนะทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นกันนะ อ๋อที่ไม่พอเนี่ยมาอยู่ข้างหลังผมก็ได้เนี่ย นะนะ โอ้โหนะทุกคนกินข้าวกันยังครับ ยังไม่กินเหรอ เลี้ยงหน่อย โอ้กี่คนนะตรงนี้ชุบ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  pick me up สักสองพันกล่อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Hello welcome to Thailand. Yes, this is Icon Siam, you know. My name is Gemini. I'm the owner of I no no I'm joking. I'm joking, joking. Yeah, yeah, yeah. Please go to the walkway. Please walk, please. Yes. Okay, welcome to Thailand. Oh yeah. Right next to you is แม่น้ำเจ้าพระยา right here. Oh yeah, you want me to take you anywhere? You know, to um, for me? อ๋อพี่เขาต้องให้คน Oh, please walk into the uh, department store. Oh yeah. Yeah. เรามองว่าผมเป็นคนแปลกๆนะ โอเค Hello, I'm from Thailand. Hello, welcome. Hello, welcome. Free air conditioning, free uh, shopping for you. Yes, yes. Thank you, thank you. Hello, hello, welcome. เอ่อมีใครไปคอนเสิร์ตผมบ้างไหมครับผม Hello, welcome to my concert ครับผมก็ ใครที่ยังไม่ได้ไปก็สามารถไปดูโชว์ตลกตลกแบบนี้ได้ในคอนเสิร์ตนะครับ ครับผม ทุเรียนครับทุเรียนขายทุเรียนครับสองแถมหนึ่งนะครับลูกละห้าสิบบาทแต่ถ้าซื้อหนึ่งหนึ่งให้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เฮ้ยสนใจทุเรียนไหมสนใจทุเรียนไหม ทุเรียนร้อยห้าสิบบาทครับจ่ายเอ้ยเมื่อกี้ร้อยยี่สิบนี่หว่าทุเรียนร้อยยี่สิบบาทสองแถมหนึ่งครับ
มีมังคุดไหม
เออมังคุดก็หาให้ได้ครับ
เอาลำไยนะ
ไปไกลๆเลยครับ คุณกันกันนะครับครับผม โอเคปกติเอ่อฮัลโหล welcome เอออ๋อโอเค โอเคสวัสดีครับผมเอ่อไม่รู้พูดอะไรเนี่ย ครับก็อะไรนะ ขออะไรนะ ซ้อมคอนที่ไหนที่ตึก อ๋อถึงไหนแล้ว ซ้อมคอนถึงไหนแล้วเหรอโอ้ยประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือ จะมีพวกเอ่อเพลงก็สรุปไปเรียบร้อยแล้วอยู่ที่จะขอลิขสิทธิ์ได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าได้ตามนั้นนะผมบอกเลยมีอึ้งมีตึ้งมีตะลึงตึงลึงตึงตังเลย อะไรนะ ถ้าไม่ได้เหรอถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ยังยังยังตึ้งตึ้งปังอยู่แต่ว่าเออก็จะเป็นแบบอีก feel หนึ่งอีก feel หนึ่งแต่ถ้าได้นะโอ้โหผมบอกเลย ไวแววเลยไวแวว อะไรนะ เมื่อถึงคอน สามสิงหา คนจะขายคอน สามสิบสามเอ็ดสิงหาคมนี้ที่ Impact Arena คอนเสิร์ต Gemini Fourth Awake Concert นะ โอ้ อะไรนะ โลหนึ่งเลย ฮะ ทุเรียนโลหนึ่ง เราผมเลิกขายแล้วผมขายลำไยแล้วเมื่อกี้ บอกลำไยไปเหมาคอหมูย่างดีกว่า เบาๆนะ อ๋อ เยี่ยมเลย เนี่ยผมอ่ะเท่าที่ทุกคนเคยรู้จักผมมาเนี่ยผมใส่เอี้ยมกี่ครั้ง น้อยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์ นานๆมาทีเนาะ วันนี้มันเป็นธีมอูซอฟไงก็เลยแบบเออต้องต้องต้องใส่แต่จริงๆถ้าถ้าขอให้ใส่นี่ผมไม่ใส่นะครับไม่ใส่ พอดีผมเป็นคนเท่ๆคูลๆครับผม โอ้ย อะไรนะ ฮะ สาสาขา Pick Me Up จะเปิด pop-up ที่ไหน อ๋อเดี๋ยวจะมีครับเดี๋ยวจะมีแต่ว่าก็ก็ไปเรื่อยครับตอนนี้เพราะว่ายังไม่มียังไม่มีที่ที่เรื่องอะไรเป็นสาขาแบบจริงๆแต่ตอนนี้ก็เป็น pop-up ไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวรอติดตามได้ครับผมอ่า Q Q สี่ครับ Q สี่หรือ Q หนึ่งปีหน้าครับผม อู้ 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 ทำยังไงดีเนี่ย อ่ะเอาดีๆถ้าเล่นอย่างนี้นะตกไปจริงๆนี่ข้างล่างไม่มีอะไรเลยนะ เราจำไม่ได้เออใช่ใช่ ก็ เราเป็นดาราเนาะ ผมยังไม่ชินกับความเป็นดาราเลย อันนี้พูดจริงๆนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าก็ ก็ทำงานเหมือนกัน <laughs> ก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะ อย่าเรียกผมว่าดาราเลยเรียกผมว่าลูกผอมก็พอ แล้ววันนี้ผม ไม่เอาอ่ะมันมันแปลกเนาะเมื่อกี้เห็นมีคนเรียกลูกผอมเมื่อกี้ มันมันมันแย่กว่าลูกอ้วนอีก อะไรนะ มันไม่มีตรงกลางเหรอครับอ่ะลูกลูกลูกเฉยๆไม่ได้ไหมได้ไหม วันนี้มีประชากรแม่ผมเยอะไหมครับผม ใครใครเป็นแม่ผมไหม มีใครเป็นแม่ผมตรงนี้มีใครเป็นแม่ผมไหมครับ ไม่เป็นเหรอ อ๋อ เป็นอะไรครับ เป็นแฟน เป็นอะไรนะ เป็นพี่สาว โอ้ยมีใครเป็นพี่สาวผมไหมครับตรงนี้ มีใครเป็นน้องสาวไหม มีใครอายุน้อยกว่าผมไหมเนี่ยตรงเนี้ย มีไหมหนูหนูอายุน้อยกว่าเหรอ หนูอายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเหรอยี่สิบเท่าเท่ากันเลยค่ะเท่ากัน เท่าไม่ยอมด้วย สิบเก้าสิบเก้าอ๋อเหรอนี่เป็นเป็นอะไรผมครับเป็นเป็น เป็นน้องสาวโอเคผมเห็นบางคนอะอายุเท่ากันอายุน้อยกว่าเป็นบะหมี่ผมก็งง แม่ผมเด็กจังเลย อะไรครับ เป็นเฮีย ผมเป็นเฮีย เฮียเจมส์เหรอโอ้ทำไมมีหลายหลายบทบาทจังเลย เป็นน้องเมย์ได้ไหม ไม่ได้ ฮ่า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  เป็นพี่เจมส์ก็ไม่เป็นผมเป็นเจมีไนน์ครับ ครับผมก็ นั่นแหละเวลาของเราจะจบลงแล้วนะครับ Never enough โอเค Hello welcome. Where are you from? Where you from? Laos. Oh yeah, hello, welcome to Thailand. You know who I am ไหม You know? You know? อ๋อ โอเค bye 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 โอเค bye bye โอเค มี take picture you know ไหม you who I am เนี่ยฮะ You know? It's okay. Follow Gemini underscore N T ครับ Oh, one take picture? Okay, take picture, okay? Oh, <laughs> yeah. Let's go. Sorry. เอาลำโพง Very good. โอเค อุ๊ย โอเค โอเค ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ทำไมมันเงียบจัง อ๋อ ถ่ายรูป ถ่ายรูป โอเค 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 ถ่ายรูปโทษครับ โอ้โอ้โอ้ โอเค กล้องใหญ่ หนึ่งสองสามเย้โอเค โอเค ขอวิดีโออันนี้วิดีโอนะครับผมหนึ่งสองสามแล้วเงียบนะครับผมทุกคน นะ หนึ่งสองสามเฮ้เฮ้เย้ อ่ะหนึ่งสองยังยังยัง เอาไปเห็นไฟเธอเออ โอเคหนึ่งสองสาม เฮ้ ทางนู้นด้วย นู้นด้วย อ่ะนะ โอเคโอเค โอเค very good เดี๋ยว โอเค โอเค งดงามเก๋ไก๋สไลเดอร์ กิ๊บเก๋ยูเลกา ฮะ ซีรีส์เหรอ ผมจบไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะออนตอนไหนละสิ มีเพลงไหมไม่มีไม่มี ไม่บอกหรอก ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีนะครับทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฮัลโหลบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ เป็นเพื่อนไม่รักดี อ่ะนี่แมวไป นิโกะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขยันเซ็กซี่เลยเต้าเอียง บ๊ายบายนะจ๊ะผมเป็นคนครับไม่ใช่แมว ได้สิ เหมือนไม่ได้คุยกับคนนะตอนนี้เหมือนคุยกับแมวอยู่ เหนียวนะเหนียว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  ถ่ายรูปด้วยได้ไหม ฮะ แท็กด้วย โอ้โหแท็กยังไง โอเคทุกคนนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ใครมีซัมซุงผมสามารถ quick share นะครับตอนนี้ หยอกรอไปดูใน ไอ จี นะครับเอ่อใครที่ผ่านมา Hello welcome เจมีไนน์ ไอ จี โอเค Yeah see you have a good time in Thailand yeah.